มันเครื่องกรอง ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยไม่ไหวหมดสภาพอยาก ทำอะไรไม่ได้ เดินเพลเพลอยู่
นะคือตามสังขาร
แปดศูนย์หกแปด ยูโก้ครับ อ่า อ่าพอแล้ว เอาเบอร์สิบเจ็ดเอาครุมา ใส่มันเครื่อง กรอง อ๋อ กรองโซล่าอยู่นี่รุ่นนี้ครับ ถ้าอย่างนี้ถอดจากตัวนี้ได้อยู่ไอ้ถอดจากข้างล่างจะง่ายกว่า เออ เบอร์สิบเจ็ด โอ้ท่อน้ำหายหมดเลย มันเป็นกรองรุ่นเล็กรุ่นนี้ เข้าไอ้คันนั้นครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องโอ้ มันไม่พ่นสีมาเลยวะสีขาวสนิมขึ้นเต็มเลย พ่นกันสนิม ปะยางล้อนี่แหละแก จุกก็ไม่ใส่ไว้ไกลในจุกเติมลมเนี่ยโอ้ ปะเมื่อกี้นะครับ ปะยางก็ ใส่จุกด้วยจุกเติมลมไม่ใส่ วันนี้เงียบเงียบเงาเงา บางร้านหยุดครับหยุดโดนตาหมดวันนี้ หยุดซื้อหวย อืม น่าหยุดเยอะวันนี้ครับ เอ่อ ดันไดนาโมเป็นกรองแอร์ครับ เออ ทำงาน เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะ รับช่างมาใหม่ครับ ยี่สิบนาทีแล้วยังไม่ได้ถอดน็อตเลยครับ แล้ว เอาวางคุไว้
นี่
นี่
โอ้นี่เหรอ
ครับสบายเบอร์เบอร์สิบสี่ เออจับสองมือแน่หน่อย หันไปอึช โอ้โห เฮ้ไหม เจ็ด เอามือซ้ายยกครุสูงๆหน่อยเอาไปใกล้เลย นั่นแหละให้มันลนไปทั้งน็อตเลย
ไม่ใช่มันเป็นขี้โคลนหมด
ไม่รู้อาจารย์ยางนอกยังขาวอยู่ครับ
ยัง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  อาจารย์จะพูดเท่านี้
ขยับไปทางนู้นหน่อยนิดหนึ่ง
พอพอ อาจารย์จะพูดตรงหน้า
โอ้เป็นขี้โคลนหมดแล้วนี่
เอาไอ้นั่นมาถอดกรองไอ้ที่ครีมเนี่ย ครีมสีขาวนั่นไป กาวอยู่บนนั่นแหละบนไอ้อยู่บนเนี่ยบนไอ้กล่องแดงๆสี่อันนั่นนะ เออใส่อย่างนี้ตั้งนานก็จบ มันเครื่องไม่ไหลด้วยครับใส่เงี้ยง่ายครับไม่ต้อง เสียค่าโง่มาหลายปี อ่า จริงต้องถอดท้องอ่างออกอ่ะถ้าให้อยากให้หมด มันจะติดอยู่ตรงนั้นประมาณอีกสองแก้ว ติดตรงไอ้ท้องอ่างนั่นแหละ ใส่ละ เออ แบกพวงมาลัย พอเอลูกหมากเปลี่ยนแล้วดิเปลี่ยนไปเมื่อสองปีที่แล้วครับ หลุมแคมเบอร์ ตอนนี้ยังไม่ได้แก้ เนี่ยน็อตเนี่ย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะทำให้ดูครับเชื่อมให้มันแข็งเลยให้มันนิ่มงี้ครับ หาเหล็กมาเชื่อมตรงนี้ให้มันแข็งให้มันอยู่งี้เลยสองข้างนะ ทำเหมือนในมิตซูบิชิให้มันอยู่ในร่องเลย
แล้วเนี่ยผม
ไม่ต้องไปไหน
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่
เนี่ยซ้ายขวาต้องเท่ากันนะ ข้างหลังเหมือนกันนะ
ได้ได้
พยายามให้ไม่ไปทางเดียวกันครับไม่รู้นี่
อันนี้อยู่ตรงไหน
ไม่รู้นี่นะพยายามไปให้ไปทางเดียวกันอย่าไปแก้เยอะ มาเปลี่ยน ไม่เสียอยู่อีกนานนะ แต่แรกไปแล้วครับแรกรั่วแล้ว โอ้ลอง เอาไอ้กระมังมาด้วยไง เนี่ยกระมังเนี่ยเผื่อมันล้นเฉยเอามารองเฉย เอากระมังมา ของน่ะ
เมื่อเทื่อหน้าของ
เอาถอดพายไป
ไม่ตังมังมู
ไม่ กันมันตกเฉยๆนั่นเองไม่ได้ทำอะไร มันมีอยู่หน้าหน้า หน้าเครื่องตั้งศูนย์หนึ่งกระมังเนี่ย ไอ้นั่นน่ะรองน้ำมันได้พอดี จับมันแน่นหน่อย ขายขายเยอะเมื่อกี้ซันฟอร์ด โอ้ ดันแรงๆหน่อย ถ้าดันไม่ได้เอาไปแจเนี่ยดันช่วยนี่แจเนี่ย เอาแจดันด้ามมันช่วย จับไว้แน่นก่อนนี่เอาแจเนี่ยเสียบ เสียบด้ามมันอะ เสียบตรงไอ้คีมล็อกตรงปลายมันอะ จับคีมล็อกไว้ด้วยเดี๋ยวนั่นแหละ อีกแรงหน่อยไปแล้วขยับแล้วขยับแล้วอีกนิดนึงขยับแล้ว ฮึส โอ้แน่นเดี๋ยววะ จับไม้ จับสูงๆหน่อยจับให้ปลายๆหน่อย อันนั้นเบอร์อะไรเบอร์สิบเจ็ดบ่ตรงมือตะไคร้อะนั่นเอามือจับเอ้ยโน่นตรงนั้นเบอร์อะไร เออจับงั้นดึงแรงๆเลย แรงดึงจับคีมล็อกไว้ด้วยเดี๋ยว ให้มันอยู่ตรงกลางเลยอ่ะมันไม่ไม่ตรงกลางนั่นแหละ ไม่ใช่เอาคีมล็อกอยู่ตรงกลางแต่ปลายปลายหน่อยเออนั่นแหละ จับให้มันเต็มสองหน้าน่ะ เออเอา แรงเลย ขยับแล้วเหรออีกนิดนึง ดึงแรงหน่อยเออไปแล้วเนอะอีก แรงหน่อยโอ้ จับไม้จับไม้ ใช้ขันมาแน่นเดี๋ยววะ ขันนิดเดียวพอใส่ไปสูงเออนั่นแหละจับจับมือมือขวาจับดีหน่อยออกแล้วเนอะเจ๋วเลย ออกแล้วครับ ครับผมตามสบายครับ เออ ให้ถ่ายคลิปไหมเนี่ย เออ ยังไม่เหยอ่ะดับกลับมาครั้งนี้ เออจับคลิปคลิปมึงอะ ออกแล้วเนอะอ๋อ ภาพไม่ชัดเลยวะ ออกแล้วเหรอ ฮะ เอา อ๋อ เออเขาเอากับสิ้นเรื่อง อ่านั่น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  ตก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  โอ้ถ่ายในแมคโครอาจารย์เนาะ อ่า ถ่ายร้านใหญ่สิด้วยนะ โปรเซิร์ฟ ร้านไหนโปรเซิร์ฟ เอาไปใคร ซื้อมาสองลูกด้วยเนี่ย ปล่อยมันเครื่องครับกรอง บรรยากาศเหมือนวันอาทิตย์วันนี้วันหยุด